โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ Minecraft Pokemon นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เติมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนี่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเติมซื้อเอ่อยศนะครับ แล้วก็เป็น protect แล้วก็เงินอีก สามหมื่น นั่นเองจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ซึ่งเงิน สามหมื่น เนี่ยอันดับแรกเนี่ยผมก็จะไปซื้อไอ้พวกอ่าไอเทมโปเกมอนแล้วกันอ่าไอเทมอยู่ตรงไหนวะ อ้าวอิชิบหาย <laughs> คน คนตั้งร้านค้าไม่รู้ว่าไอเทมอยู่ตรงไหน ซึ่งผมก็จะเอา อี เอ็กซ์ พี Share นะครับ กับเอ่อ Lucky Egg นั่นเอง ซึ่ง Lucky Egg ใส่ให้กับตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี Share ใส่ให้กับตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเวลกันเลยอ่า ปะปะปะ ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้ไปสู้ตัวนี้ก็จะได้ อี พี ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงเป็นภาพขาว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมึงเป็นภาพขาวอย่างงี้วะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปเวลกันก่อนดีกว่าครับที่เวลมีให้ที่สามวิถามสามสามที่ โอเคตบมัน skill ไหนวะ ลืม โอเค skill นี้เนาะ ตบไป ตบเรียบร้อยครับผมได้ อี พี มา เอ่อหมื่นหนึ่งโอเค แล้วอีกตัวหนึ่งก็ได้หมื่นสองนะครับ ก็ได้ อี พี ก็ ทั้งสองตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย ถามว่าดีไหมดีนะ เออ Lucky Egg กับ อี พี Share นะครับ ถือว่าดีมากเลย เอ้ยเหี้ยมันทำไมโดนตบอยู่ฝ่ายเดียววะเนี่ย ตบมันไปแล้วพ่อดีมาก โอเคเวลสี่สิบกับเวลเจ็ดสิบสองแล้ว มานี่ขอตบอีกทีนึง โป๊ะตบไปเดเฮ้ยตบตบไปเดตบตบไอ้เหี้ยมึงตบโคตรเบาเลย skill ผิดอันโอเค skill นี้ค่อยๆแรงหน่อย โอเคสวนครับผมเรียบร้อย อันนี้ได้เลยมา ไม่เอาใช้ไม่เป็นโอเคเดี๋ยวกลับ spawn ก่อน เดี๋ยวกลับ spawn ก่อนเดี๋ยวเราไปอันนี้ protect นะเก็บไว้ protect นี้ห้าสิบห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด อืม แล้วก็เซิร์ฟเรานะครับเปลี่ยนจากไอเงินแบงค์เป็นเงินเหรียญแล้วนะก็ให้ทุกคนเข้าใจทำนั้นนะเพราะว่าไอเงินเหรียญเนี่ยมันจะอ่าไม่ lag นะครับมันคือแบบเงินนั้นมันมัน bug นะครับ mod มัน bug เราเลยเอาออกเด้อ เออเราเลยเอาออกนะครับโอเคเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราไปหาจับโปเกมอนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาจับเออไคริวกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอไคริวได้ ง่ายหรือเปล่านะเพราะว่าไคริวนี่ค่อนข้างที่จะจับยากเลยทีเดียวเชียว เออไคริวนี่จับยากนะเออพูดตรงๆพูดตรงๆมันก็จับยากนะหาจับยากมากเลยนะ เออเอาขนมปังมาด้วย warp สร้างบ้านโอเค มา โอ้โหโปเกมอนเกิดเยอะมาก เชดดูโคล่ามาส มึงจะเกิดกันเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวนี้มันขี่ในน้ำได้ด้วยแหละ ไปเลยลูกพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขี่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลย เออต้องการไคริวเว้ยต้องการไคริวต้องการมินิริว เอ้ยเฮ้ยมินิริวมันเกิดตอนเช้าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปหาทะเลก่อนก่อนดีกว่า ไปหาพื้นที่ที่มีคนมาสร้างบ้านบนน้ำอ่ะ เออเดี๋ยวเราหาไว้ ไอ้เชี่ยแต่มันทุเรศไหมไอ้ตัวนี้วิ่งในน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะขี่ตัวบินก็ได้วะ ขี่ไอ้ตัวบินก็ได้วะเออ ง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องไปดำผุดๆว่ายๆไข่ไว้นะอยู่ใต้น้ำนั่นน่ะ เออไข่ไว้นะ ไปไปไปบินบินล่อนหาบินล่อนหา ฮัลโหล ว่าไงจ้าน้องสาว หาที่พื้นที่ใหม่หน่อยสิ ว่าจะมีพื้นเฮ้ยเจออะไรอ่ะ ใครมาสร้างอะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอบินก็ไปดูใกล้ๆก่อน เฮ้ยใครมึงมาสร้างเอ้ยเจอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่พื้นที่แบบนี้แหละเออเดี๋ยวพวกมันก็จะมาเกิดแถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวเราเจาะรอจับ เดี๋ยวเรารอจับเออให้พวกให้เขามาสร้างบ้านอยู่อย่างนี้แหละเออเดี๋ยวเราจะมารอจับกัน ซึ่งบ้านเคยวะเนี่ย ทุบได้ไหมทุบไม่ได้ด้วยโอเคถ้าทุบได้กูจะพังทั้งบ้านเลยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกูทุบทั้งบ้านเลยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยผมชอบไอ้ตัวเนี้ย ไปเลยอ้าวชิบหายมองไม่เห็นมอน ตบบ้านดูเลือดตรงนี้นะครับ ตบไปแล้วตบไปแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงตบโอเคเรียบร้อยครับผม เออจับมันมาเลยเลือดน้อยแล้วเลือดน้อยแล้วจับจับจับ ได้ไหม จะได้ไหม ได้ไหม ได้เชี่ยไม่ได้ด้วยจับยากจังวะ เดี๋ยวจับไม่ ได้หรือเปล่า ขอร้องได้เหอะนะ ได้เหอะนะ ขอร้อง ก็โอเคครับผมจับได้ครับผม เชจับได้แล้วเว้ยไอ้นี่เป็นตัวปูเอ่อ ตัวปูนะก็เห็นมันเท่ดีก็เลยอยากได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกโอเคตรงนี้เดี๋ยวเรา set home ไว้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวเรากลับ spawn ก่อนเพราะว่ามันต้องรอให้เช้าก่อนครับถึงจะมาแบบว่าจับมอนได้อ่ะ อืมถ้ามันกลางคืนอยู่มันจับไม่ได้ครับมินิริวมันเกิดตอน ตอนกลางคืนไหมถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเกิดตอนกลางคืนนะ เอ้ยไม่ใช่ดิตอนเช้าพูดผิดเออตอนเช้า นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปหาจับโปเกมอนผีรอไหม ผมอยากได้ ghost อะ ghost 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 ปะไปหาจับเออเออเดี๋ยวกูไม่ได้จะขี่มึงกูจะขี่ตัวนี้ ไปหาจับ ghost กันปะ ghost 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 น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ต้องการ ghost โปเกมอนผีครับไอ้ร่างแรกของเกงก้ามันชื่อ ghost ใช่ไหม ร่างแรกของเกงก้าน่าจะอยากจะจับมันเหลือเกิน เออขอเวลแบบน้อยๆสวัสดีจ้าขอเวลน้อยๆหน่อยจ้ามีไหม ขอสักตัวเถอะเวลน้อยๆ ฮัลโหลขอสักตัวได้หรือไม่ ขอสักตัวเถอะนะ มีไหมแถวนี้มันน่าจะมีนะป่าอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเออโปเกมอนผีน่าจะเกิดเอ้ยมี ไอเต่านี่ออก ออกเลย มีเต่านี่ด้วยแหละ นะตอนกลางคืนไอเต่านี่มันเกิดด้วยอะไร แม่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย ไปไปไปเข้าไปในป่ากัน เผื่อเจอโปเกมอนดีๆสักตัวสองตัวก็ว่ากันไป นะพอจะมีไหม อันนี้ผมเติม หนึ่งพัน บาทนะครับก็ไปซื้อบัตรทูที่เอ่อตู้บุญเติมแล้วก็มาเติมเสร็จเซิร์ฟตัวเองเลยอ่านะครับก็ <laughs> บ้าไปละไอ้เหี้ยแม่งเติมเสร็จเซิร์ฟตัวเองเออแทนที่จะเสกเองนะไม่เอากูเติมเอออินดี้อยู่แล้ว ชิวๆชิวๆเติมเองเลย โอเค นะนะพอจะมีไหม พอจะมีอีกไหม มันมีไหมเนี่ยขอสักตัวได้ไหมเนี่ยเจอแต่พวกนกฮูก เออเนี่ยเจอแต่ไอ้นกฮูก แล้วก็ไอ้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
Ladybug.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย เชดโคตรเท่ว่ะเอาไอ้ตัวนี้มึงตีใครอยู่เนี่ยเฮ้ยทำไมมึงเจ็บ
Ladybug.
อยู่ดีก็เจ็บอยู่ดีก็ชัก โปเกมอนผีจ๋า อย่าบอกนะว่ามึงไปเกิดในเหมือง มึงไม่เกิดบนพื้นหน่อย ผมไม่รู้นะครับว่าโปเกมอนมันเกิดตรงไหนบ้างเอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้คือตัวอะไร ตัวนกใช่ไหมโอเคไม่ต้องไปสนใจ ตัวนกเราไม่ต้องการครับผมเราไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ก็เป็นโปเกมอนไฟเนาะใช่หรือเปล่าไม่รู้จำถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โหมีหินสายฟ้าอยู่ข้างบนหัวด้วย อันนี้เป็นแมว แมวไม่ต้องการต้องการโปเกมอนผี โปเกมอนผีมันเกิดตรงไหนวะถามถาม โปเกมอน ผีเกิด ตรงไหน ถาม มันต้องถามเนี่ยเออเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนตอบนั่นแหละมันเดี๋ยวมันมีคนตอบเองอืม ถ้ามันรู้ว่าเป็นกูมันจะตอบไงเออแต่ถ้ามันไม่รู้มันจะเงียบไงเหมือน part ที่แล้วไงขอบอลชิบหายไปวอดแม่งไม่ได้ เออขอบอลชิบหายเลยเมื่อเมื่อวานเนี่ย เออ ขอแลกโปเกมอนหน่อยดิ คืออะไรงง งงเลย เออเดี๋ยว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 โอ้มันเวลเยอะไปว่ะ ถ้ามันเวลน้อยเราจะจับอยู่แต่นี่มันเวลเยอะไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตรงนี้มีค้างคาวครับผม
Ladybug.
มีค้างคาวอยู่หนึ่ง มีแมงมุม
Ladybug.
แม่มันไม่มีตัวอะไรมันจะเช้ายังเนี่ย จะเช้าแล้วเดี๋ยวรอไป
Ladybug.
ป่าที่มีต้นไม้สูงอ่ะพี่ป่าที่มีต้นไม้สูงเหรอ ป่า ไม้ไม้สีดำนี่เหรอ มันก็ป่านี้นี่หว่า เออทำไมมันไม่มีเกิดเลยวะ เออมันก็ป่านี้นี่หว่า หรือว่ากูมาผิดป่าปะหรือว่ามันเป็นป่า ป่าอ่าละเมาะหรือว่ามันป่าละเมาะวะ เออเนอะมันก็น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าเราไม่เอาแล้วก็ได้ เราไปหาโปเกมอนตรงอื่นก็ได้ ตรงนี้เป็นทะเลทรายตัวทะเลทรายมันมีตัวอะไรดีวะ เดี๋ยวคิดก่อน ทะเลทรายตัวที่ดีๆเนี่ยทะเลทรายเหรอ สวัสดีจ้าทะเลทรายจ๋า ทะเลทราย ทะเลทรายมีตัวอะไรดี เนี่ยวะ ไม่เห็นมีโปเกมอนเกิดเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอรอเช้าก็ได้อืมเดี๋ยวเดินเล่นรอเช้าครับผมชิวๆเออเดินเล่นรอตอนเช้าโอ้จุตกไอ้เหี้ยเจ็บเลย อ่ะกินข้าวรอตอนเช้าก็ได้ ว่าไง มันจะเช้าแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไป home กัน ทับ home โอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงบ้านหลังนั้นกันนะครับว่ามัน มันจะมีตัวอะไรมาเกิดบนนี้หรือเปล่าเออมันมันจะมีตัวอะไรมาเกิดบนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรารอกัน นี่บ้านใครวะเนี่ยดูจากชื่อด้วยนะ ฮะโอเค ชื่อใครไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยชื่อใครไม่รู้แหละ เชิบเชิบ มีไหมแถวแถวนี้น่าจะมีเกาะเพิ่มไหม เอาโปเกมอนออกมาใหม่ซิ ไปลูกพ่อพาขี่หาหน่อย เออขอขี่หาหน่อย เช้าแล้ว โอ้โหการจับหาโปเกมอนนี่มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายเนาะ อยากได้โปเกมอนน้ำสักตัวว่ะ เออเพื่อให้มันแบบพาเราว่ายน้ำแล้วแบบมันน่าจะมองเห็นในน้ำได้นะ เพราะฉะนั้น ไปจับมันโอเค จับมันมาเลยไม่ต้องไปสู้ครับเดี๋ยวมันตายเวลแปด เออเวลแปดไม่ต้องไปสู้นะเดี๋ยวมันตาย ตายแล้วชิบหายเลยนะ จับมาได้โอเคครับผมจับติดด้วยเดี๋ยวกลับ spawn ไปเวลกัน อันนี้เป็นคอยคิงไม่รู้ว่ามันจะได้ buff หรือเปล่านะ อันนี้ผมจำไม่ผิดว่าแต่ก่อนมันได้ buff นะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ของผมมันไม่รู้ว่าจะได้ buff หรือเปล่า เออไม่รู้นะว่ามันจะได้ buff มาหรือเปล่าแต่ว่าก็ขอให้มันได้ครับ เอา อี เอ็กซ์ พี Share มาใส่ตัวนี้โอเค แล้วก็ปาสู้ไปเลย ไม่มี อี พี มี อี เอ็กซ์ พี Share แม่งก็เวลชิวๆเวลโคตรง่ายพูดตรงๆเออ ตบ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 สวนสวนลูกพ่อสวนเลยโอเค ได้ อี เอ็กซ์ พี มาหมื่นแปดเยโดโคล่ามาช โคตรเยอะเลย เยสไก่ล่างแล้ว <laughs> ทำไมมันไก่ล่างง่ายขนาดนี้เนี่ย โอเคอ่ะรอไก่ล่างก่อน คอยคิงครับจะกลายเป็นเกียราดอส เออเกียราดอสนี่ก็เป็นเหมือนพญานาคอะเออนั่นแหละอ่ะตัวยืดละตัวยืดละ ตัวยืดละโอ้โหตัวใหญ่ว่ะตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ว่ะโอ้โห มาแล้ว เชดโด ปากลับบ้านกันกลับบ้าน พูดซะอย่างจะกลับบ้านตัวเองเออบ้านใครเขาก็ไม่รู้มึงไปบอกว่ากลับบ้านกัน อะโถเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเลือกโปเกมอนก่อน ชึบชึบอ่ะปาออกไปเกราดอสครับผม ลงไปในน้ำซิ มี buff มองกลางคืนให้ไหม ไม่มีครับแต่ว่ามันก็มองเห็น ข้างล่างได้ดีนะ เออเนี่ยมันก็มองเห็นข้างล่างได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกราดอสใจเย็นเกราดอส ขอมองหาก่อนขอมองหามึงมุดดิเฮ้ยเดี๋ยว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 มุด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  ค่อยๆมุดนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะค่อยๆมุดนะ ใจเย็นๆนะค่อยๆมุดหานะทีละตัวสองตัวนะเฮ้ย มีไหม มีโปเกมอนน้ำที่แบบดีๆไหมแถวๆนี้ แม่อยากได้มินิริวสักตัวไหม พอจะเกิดให้หรือเปล่าเนี่ยมินิริวเอ้ย มินิริว มินิริวลูกพ่อ เจ้าอยู่ไหนล่ะลูกพ่อ ต้องการตัวเจ้าสักตัวเหลือเกิน เพื่อไปปั้นไปเวลให้มันเทพๆไปเลย ฮัลโหล อยู่ไหน มินิริวน้อย เอ้ยเหมือนไอตัวนี้เราจะบาดเจ็บนะเนี่ย หรือเปล่า หรือเปล่าวะ ตรงนี้มีตัวอะไรเกิดไหมมีแต่ปูใช่ไหม มีปูเกิดเหรอ โอ้โหอะไรวะ ก็อยากได้มินิริวอะไม่งั้นก็ฉลามก็ได้ เออ ไม่มินิริวก็ฉลามก็ได้ ขอสักตัวเถอะนะ โปเกมอนน้ำขอสักตัวเถอะนะ กูขี่มาไกลแล้วกูจะไม่เห็นโปเกมอนน้ำสักตัวเลยนะ ไหนวะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีโปเกมอนเกิดให้กูเลยเหรอ <laughs> สักตัวเถอะนะ โอ้โหไรวี่แววของโปเกมอนมาก ลงไปมุดมุดมุดดำดำดำ ดำดิ เฮ้ยมึงดำลงไปดิ เกียร์ดอทมึงดำลงไป มึงดำดำดิ เฮ้ยเอ้ยจะเออเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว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 กูขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย เดี๋ยวว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำ เอาบอลมันก็ลงไปข้างล่างอีก โอ้ย เกียร์ดอทเห็นเกียร์ดอทหรือไหม เออ มันอยู่ข้างล่างนั่นมันอยู่ข้าง โอ้โหเจ็ดมืดเลย ข้างล่างนี่มืดเชียวเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ เดี๋ยว นกใช่ไหม โอ้โห นกจริงๆด้วย นกครับผม อย่าไปสนใจ ไป เดี๋ยวเราไปไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า โอ้โถเอ้ย ในที่สุดก็ไม่เจอ อุตส่าห์รอให้เช้า อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นกแม่งเยอะซาด นกเยอะมาก โอ้โหเอ้ย ไหนมาดูตรงนี้ดิ เผื่อมี อืม เผื่อมีมาเกิดไง ไม่มีครับ ตรงนี้ไม่น่ามี ไป บินไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันบินเข้าเมืองนี่ว่ะ โอ้โห แมปสะเละเชียว พวกมึงนี่ก็เล่นกันซะยับเลยเนาะ แม่ไม่ปานีแมปเลย แมปนี้ก็พังไปหมด เฮ้ยเอ้ย ไปไปค่อยๆบินกลับครับ เดี๋ยวเราไปบินหาโปเกมอนในน้ำดีกว่า เออ บินบินจากข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร นี่คือตัวอะไร ตัวแมวน้ำเหรอ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่านาค ตัวนาค ตัวนาค เออ นาค แต่เราไม่ได้ต้องการนาคเลยสิประเด็น ไปไปไป หาหาหาต่อไป การค้นคว้าหาโปเกมอน สายพันธุ์ใหม่ๆ สายพันธุ์ใหม่ๆแถวนี้จะมีหรือเปล่าแค่นั้นเอง เออเดี๋ยวเจอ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 เออมีคนมาสร้างบ้านแบบนี้เยอะมากเลยเนาะ เขาดักจับมินิริวไคริวกันอะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันดีตรงไหนแต่มันก็ดีนะมันมันโกงดี เออมันมี skill ดีไง แต่ว่าถ้ามีตัวแก้ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะ อืมถ้ามีตัวแก้ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับผม โคตรไร้ค่าเลย ถ้ามีตัวแก้เข้ามานะ โอเคตรงนี้เป็นทะเลทรายเหรอ ทะเลทรายนี่มีตัวอะไรเกิดวะ จระเข้ จระเข้เลยทะเลทรายจระเข้ ตัวดีๆคือจระเข้เลยทะเลทรายอ่ะ เออตัวดีๆคือจระเข้เลยเว้ยเฮ้ยเจอเทรนเนอร์ เฮ้ยเฮ้ย trainer trainer เฮ้ยว่าไงนายสู้กับเราหน่อยไหม เชดวิวสามสิบสามเลยเหรอ ตบครับผมปลาน้อย ปลาทองตบไปโอ้เต่าเต่าเต่าแหลกเต่าแหลก ตบครับผมตบครับผมเต่าแหลกเฉยๆจะกลัว อย่าเกรงกลัวก็แค่เต่าแหลกตบมันลูก โอเคสวนครับผม เกียร์ดอส เกียร์ดอสแหละฮะมึงเล่นเกียร์ดอสแหละ skill นี้ดิตายเกียร์ดอสโอ้โหกากมาก อูกากมากเลยอะไรวะโอ้โหเอ้ย แป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บตายโอ้โห นึกว่าจะเก่งกว่านี้เทรนเนอร์อะไรวะ มันใช่เทรนเนอร์ไหมเขาเรียกว่าคน คนตาม map นะครับผมโอ้โหเจตู้ โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมึงสร้างกันอย่างนี้เลยแหละ โอ้โห เชดมึงมีที่ผสมพันธุ์กันด้วย โอ้โห มึงรวยกันจังวะ โอ้ไคริวสองตัว เชด พอพอจะแบ่ง ให้ได้สักตัวไหม <laughs> พอจะแบ่ง พอจะแบ่งพอจะแบ่งให้ได้สักตัวไหมสักตัวเหอะนะมีไหมสักตัวเหอะ กูขอสักตัวเหอะมีไหม ผมมีไข่มันเฮ้ยไหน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  ไหนไหนขอหน่อยดิ ไหนขอหน่อยดิ ขอหน่อยดิเฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยขอเอ้ยจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเร็ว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  ขอขอขอเออขอหน่อยขอหน่อย ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ มึงถ้าไม่ใช่ไข่ไข่ริวนะกูจะตบให้ฟันร่วงเลย ถ้าไม่ใช่ไข่ไข่ริวนะก็จะตบให้ฟันร่วงเลยเด้อ ไปเราจะบินเล่นกันครับบินต่อไปโอ้โหเราได้ไข่ไข่ริวมาแล้วซึ่ง ไอ้ไข่ไข่ริวเนี่ยที่เราจะทำให้มันฟักก็คือการบินใช่ไหม หรือการเดินไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสามารถฟักตัวออกมาได้ เอ้ยเขาบอกว่างั้นนะ เออเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการฟักค่อนข้างนาน อ่า ค่อนข้างใช้เวลานานเลยแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิ่งกันก่อนดีกว่าจึ๊บไปวิ่งวิ่งตามแมปเลยโอ้โหยืดยืดหลุมหลุม วิ่งหาจับโปเกมอนก็ได้วะ โอ้เราได้ไข่มาแล้วโอ้จากสปอนเซอร์ใจดีแหมสปอนเซอร์ใจดีให้โปเกมอนเรามา แล้วก็จะเอาไปใช้อย่างสาสมใจ เฮ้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  เหี้ย <laughs> เอาโอเค เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วยว่ะ แต่ไม่อยากลงเท่าไหร่ มันตอนเช้าอยู่อะเออ ตอนกลางคืนมันน่าจะมี ไอ้นี่นะ เฮ้ย มีปราสาทด้วย ปราสาทพัง เฮ้ย ปราสาทพังว่ะ โอ้โห ปราสาทพังมีดิกูดาร์กเลยครับผม อันนี้ชื่อดิกดาร์กใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ เอาเชียร์คนละชื่อกับกูเลย <laughs> คนละชื่อกับกูเลย โอ้โห โอ้โห มึงวางอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอุดน้ำซะก่อน มันมีคนไปวางอะไรเยอะแยะวะ ไปะพาขึ้นไปอุดน้ำหน่อย น้ำ มึงมาแต่ไหนเนี่ย โอ้โห มึงก็เล่นกัน สยับเชียว แม่ เซิร์ฟมันจะไม่แหลกก็จะให้พูดยังไงนะฮะ เออ เอาปิดน้ำหน่อย ปิดน้ำหน่อย อ่า ปิดไว้ จะมาเปิดทำไมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไงวะเนี่ย มันมีอีกที่หนึ่งไม่ใช่หรอ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ ปั๊บ ปิดครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็โดดลงเลยทีนี้ ว้าว โอเค ไม่ตายครับผม เรารอด เรารอด เราไม่ตาย เอาโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เออ เดี๋ยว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 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม บ๊ายบายไปแล้วครับผม เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามา เอ่อ วิ่ง วิ่งฟักไอ้ตัวนี้กัน เออ เดี๋ยวเรามาวิ่งหาโปเกมอนแล้วฟักไอ้ตัวนี้กัน เออ เผื่อมัน เผื่อมันฟักเกิดกลายเป็นมินิริว เออ มันอาจจะเจียวจ้าวแล้วเฟี้ยวฟ้าวเป็นไปก็ได้